สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โดยล่าสุดมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมายืนยันว่าทีมของเขาจะไม่ยอมแพ้ในการลุ้นแชมป์ แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูลอยู่ถึง 11 คะแนนก็ตาม ปัจจุบันอาร์เซนอลรั้งอันดับ 2 ของตารางพรีเมียร์ลีกและกำลังเตรียมตัวบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเกมกลางสัปดาห์ แม้ว่าพวกเขาจะมีเกมในมือหนึ่งนัด แต่ช่องว่างที่ห่างจากลิเวอร์พูลถึง 11 คะแนน ก็ทำให้ภารกิจลุ้นแชมป์ยากขึ้นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม อาร์เตต้ายังคงแสดงความมุ่งมั่นและกระตุ้นลูกทีมให้สู้ต่อไป โดยยืนยันว่าเขาจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ถ้าผมคิดว่ายอมแพ้ ผมก็คงกลับบ้านไปแล้ว ในทางคณิตศาสตร์ มันยังเป็นไปได้ เราอยู่ตรงนี้แล้ว เราต้องสู้ในทุกเกมที่เหลือ อาร์เตต้ากล่าว ฤดูกาลนี้ อาร์เซนอลต้องเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นคนสำคัญหลายคน ล่าสุดกาเบรียล เคซุส และไคฮาเวิร์ดได้รับบาดเจ็บ และต้องพักยาวจนจบฤดูกาล นอกจากนี้แนวรุกของทีมยังขาด2แข้งหลักอย่างบูกาโยซาก้าและกาเบรียลมาติเนลลี่ที่ต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหลังต้นขา คาดว่าจะกลับมาได้ในเดือนหน้า ด้วยเหตุนี้ อาร์เตต้าจึงต้องหาทางแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า โดยมิเกล เมริโนถูกขยับขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าจำเป็นใน2เกมที่ผ่านมา และอาจต้องรับบทบาทนี้ต่อไปในเกมที่กำลังจะถึง นอกจากปัญหาอาการบาดเจ็บแล้ว อาร์เซนอลยังเจอปัญหาด้านวินัยอย่างหนัก โดยในฤดูกาลนี้พวกเขาโดนไล่ออกถึง 5 ครั้ง มากกว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีก ล่าสุดไมลูอิส สเคลลี่จะติดโทษแบนหลังโดนใบแดงในเกมที่พ่ายต่อเวสต์แฮม 0-1 ทำให้ทีมต้องปรับแผนการเล่นอีกครั้ง แม้ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่อาร์เตต้าก็กล่าวชื่นชมความพยายามของนักเตะและทีมงานที่ช่วยกันทำให้ทีมยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ โดยบอกว่า มันเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานร่วมกับนักเตะและทีมงานที่มีความมุ่งมั่นขนาดนี้ หากมีคนมาบอกเราตั้งแต่ต้นฤดูกาลว่า เราจะเสียผู้เล่นสำคัญไปมากมาย และต้องเล่นเกมด้วยตัวผู้เล่นน้อยกว่าถึง 5 ครั้ง แต่เรายังอยู่ในตำแหน่งนี้ ผมคิดว่าหลายคนคงไม่เชื่อ สิ่งที่สำคัญคือเมื่อคุณมาอยู่ตรงนี้ คุณต้องการมากขึ้น ต้องการมากขึ้น และต้องการมากขึ้น ผมจะไม่หยุดอยู่แค่เพียงร่างกายที่ไร้ชีวิตของผม แม้ว่าโอกาสลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลจะดูริบหรี่ลงทุกที แต่ด้วยทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ของอาร์เตต้าและทีมของเขา อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงที่เหลือของฤดูกาล พวกเขาต้องพยายามคว้าชัยชนะในทุกเกมที่เหลือ และหวังว่าลิเวอร์พูลจะพลาดท่าบ้าง เกมถัดไปของอาร์เซนอลคือการบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ ซึ่งจะเป็นอีกบททดสอบสำคัญของพวกเขา หากสามารถเก็บ3แต้มได้ ความหวังในการลุ้นแชมป์ก็อาจกลับมาอีกครั้ง แต่หากพลาด โอกาสของพวกเขาอาจหมดลงเร็วกว่าที่คาดไว้ แฟนบอลอาร์เซนอลคงต้องลุ้นกันต่อไปว่า ทีมรักของพวกเขาจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือไม่ในฤดูกาลนี้